นี่ สวยมาก เลือกได้เลย นี่กระดาษอยู่ตรงนี้เด้อ สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้พบกับลินดาสาวลาว มื้อนี้ลินดาจะพาทุกคนมา เออ มาเที่ยวบึงกาฬทุกคน มื้อนี้ลินดาได้มีโอกาสมาบึงกาฬเนาะ เราก็จะมาเบิ่งเนาะร้านขายไก่ เออ กับแม่ค้าขายไก่สุดสวย <laughs> นะทุกคน ตอนนี้ลินดาได้อยู่ที่ตลาดบึงกาฬนะทุกคน ก็คือตลาดวันเสาร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ นี่ตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่ร้านอาเนาะทุกคน ร้านอาเขย แล้วก็อาลินดาเนาะทุกคน ไป เราไปเบิ่งกันทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดที่บึงกาฬเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน เราก็จะมาเบิ่งรถไก่กันเนาะว่ามีอิหยังแหน่ อันนี้ก็คือคนหลายหลายทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อที่เป็นวันเสาร์เนาะ ลินดากะอยู่ไทย เออ อยู่ไทยช่วงนี้น่ะ อันนี้คือเราจะมาแจ้งก่อนเนาะว่า อันนี้คือเป็นการถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆเด้อ อันนี้บ่แม่นอาชีพแท้ๆของลินดาเนาะ อันนี้เป็นของอา อาเขยเนาะ เป็นร้านอาเขย ซึ่งอาเขยเป็นคนไทยเนาะทุกคน อืม นี่ ก็จะมี อ่า รสเกาหลี มีเผ็ดกับบ่เผ็ดเนาะทุกคน เผ็ด ตัวเผ็ดจะงาดำ ตัวบ่เผ็ดจะงาขาว แล้วก็กระเทียมพริกไทย รสน้ำผึ้งเลมอนเนาะทุกคน อืม มีหลายรสเนาะ แล้วก็รสบาร์บีคิว รสน้ำจิ้มแจ่ว รสหม่าล่าเนาะทุกคน ก็จะวางเรียงแบบนี้เลย อ๋อ ต้องได้บีบแฮงหน่อยหนึ่ง อ้าว อันนี้คือรสชีส นี่ นี่ ชีสเยิ้มๆแบบนี้เลยเนาะทุกคน นี่คือเป็นการทอด นี่ ทอดอยู่นี่เลย อืม และคนขายประจำกินข้าว <laughs> เพิ่นกิน อันนี้ก็คืออา อาเป็นคนขายวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะลงนะทุกคน ไผกายไปกายมาก็อย่าลืมมาแว่เนาะ ตรงข้ามๆกับวัดเลยอะ นี่หน้าวัดเลยเนาะ ร้านขายไก่ทอดเนาะทุกคน อืม ขายดีเด้อร้านนี้นะ ร้านนี้ได้ขายดีกว่าร้านอื่นนะทุกคน เพราะว่ามื้อนี้เนาะ มีนางกวักที่แสนสวย <laughs> มา มาขายช่วย ไป เดี๋ยวลินดาก็จะลงไปขายช่วยเนาะ อันนี้ก็คือเป็นการถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆเด้อ
มันบ่มีมันบ่มีพื้นที่ลงอะนะ
เออ ไป อ่ะเดี๋ยวทุกคนก่อนที่เราจะอันนั้นเนาะ ลินดาต้องมาซีมให้เบิ่งก่อนเนาะ แล้วก็ต้องมารีวิวรสชาติแต่ละอันเนาะทุกคน นี่ อันนี้เลย อันนี้ลินดาเลือกมาเป็นรสมาล่าเกาหลี อ่า โอ้ย ตัว <laughs> มาล่าเกาหลีว่าซั่น ซอสเกาหลีเผ็ด ซอสเกาหลีบ่เผ็ดเนาะ อ่า ก่อนอื่นเราก็จะมาซีม อ่า เป็นรสชีสก่อนนะทุกคน นี่ อันนี้เด็กๆเนาะมักเนาะ อื้อหือ อืม อืม อืม
ไปเลยหยัง
แซ่บ รสนี้เนาะ ลินดามัก มา ต่อมาก็จะเป็นรส อันนี้ก็คือ รสอันเกาหลีเผ็ด อื้อหือ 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 รสนี้จะเหมาะสำหรับผู้ใหญ่ มันจะออกเผ็ดๆ เผ็ดๆ แล้วก็แซ่บๆ เนาะ คล้ายๆคืออยู่เกาหลีเลย แต่ถามว่าเคยไปเกาหลีบ่ยัง <laughs> อืม ต่อมาก็จะเป็นรสมาล่าเนาะ ถึงว่าบ่เคยไปจีน แต่ก็กินอยู่ตลอดรสมาล่า อื้อหือ อื้อหือ อืม ทางหลังลูกค้าเต็มเลยอะ <laughs> ลูกค้าหลายแท้หลายว่า อืม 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 ใช้แค่แขนนี้แหละเนาะ อือหือ <laughs> ปกติเนาะ ลินดามีแต่จะมาขายส่วน แต่ว่าบ่เคยมากินโซจักเทื่อ มื้อนี้คือมากินโซ อืม ต่อมาก็จะเป็นรสเกาหลีไม่เผ็ด อืม อืม คือคือกับตัวนี้เลยต่างกับบ่เผ็ดอืมอืมอืมต่อมารสนี้เนาะรสนี้จะมีคนมักแด่แล้วก็บ่มักแด่เพราะว่ามันมีผักหอมเป็นรสจิ้มแจ่วอืมมันจะคล้ายๆคือแบบแจ่วที่มีข้าวคั่วอืมกลิ่นหอมคือแจ่วเลยอืมคือกินทอดตีนไก่ที่ใส่แจ่วมาแล้วอะอืมบ่อนนี้มันจะคือเอ็นงูเลยเนาะหยาบๆหยาบคือกันเลยอืมมอืมเสียงบ่อนท้องงูก็เสียงแบบนี้เลยอืมอืมแซ่บคล้ายๆคืองูกินไก่ <chuckles> คล้ายๆคืองูมากินไก่โชว์อยู่อั่นบึงกาฬ <chuckles> อืม <coughs> อืมโอ้รสชีสแซ่บอืมอืมอืมใครเห็นแล้วหิวข้าวเลยเลยเนี่ยอืมแซ่บทุกคนถือว่าผ่านสิบคะแนนให้เต็มสิบสิบสิบ <chuckles> ได้เปลี่ยนกายเป็นแม่ค้าแล้วเนาะก็คือมัดผมแล้วก็ใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วนะทุกคนมาเรามาเป็นแม่ค้าขายไก่ทอดหนึ่งมื้อนะทุกคนแต่ลินดาแจ้งก่อนเด้อว่าคลิปนี้ก็คือเป็นการถ่ายคลิปลง YouTube ให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งเด้อลินดาบ่ได้ขายอยู่นี่เนาะทุกคนก็คือเราจะมาถ่ายคลิปกับการเป็นแม่ค้าสวมสวมมงแม่ค้าแป๊บหนึ่งเนาะไปเรามาขายไก่ทอดกันทุกคนอืมเฮ็ดรสชีสเนาะกับต้องได้ใช้แม่ปกติต้องได้ใช้แม่ค้าสาวคนเพราะว่ามื้อละร้อยโล <chuckles> อยู่นี่ได้ขายดี มื้อนี้ใส่ได้สามคนพอ เพราะว่าสามคนนี้เป็นมือไวมาก อันนี้คือซีดเด้อทุกคนนี่มาเบิ่งใกล้ๆ อืม อืม นี่ รสชีส เป็นรสที่แซ่บเนาะ อันนี้ก็คือจะมีรสชีส แล้วก็รสหม่าล่า เผ็ดกับบ่เผ็ด แล้วก็รสจิ้มแจ่ว อ่า เลมอน เออ ปานนั้นเจ้าของร้าน <laughs> จื่อ จื่อ จื่อบ่ได้อีกแล้ว ไก่ทอดเด้อ อืม ไก่ทอดเด้อ ว้าว สวยมาก ลูกค้าคนแรกของเราวันนี้ <laughs> ลูกค้าคนแรกของเราวันนี้สวยมากเลย อืม เอาจัก เอาจักอัน
เอาชีสสองเอาเลมอนสาม
เอาชีสสอง เลมอนสาม
เท่าใดละยาย ยายเหี่ยวหวย
อืม
ซื้อตัวนั้นก็เอาไว้กินกินมื้อหน้า
ชีสสอง เลมอนสาม
โอเค โอเค
หกสิบบาท อืม เบิ่งเติมชีสเพิ่ม จริงแท้ลินดาขายเติมชีสไปเยอะๆเลย
ค่ะคือสั่นแล้วแม่ค่ะไม่ได้กินเขา
แม่ค้ามือสั่น ถ้าถ้าตื่นเต้นเราบ่สั่น <laughs> ถ้าปกติสั่นมาก
คนไม่ได้กินเขานี่
<laughs>
เขาขายของแล้วลูกค้ามาหลายๆจะอีหยังเป็นอีหยัง
ตื่นเต้นได้ขายให้ลูกค้าคนสวย <laughs> คนเด้อ อันละสิบบาทแล้ววะ แม่นบ่ ชิ้นละสิบบาท <laughs> ลินดายังยังจื่อว่าเป็นชิ้นละสิบสองอยู่ เป็นสิบบาทแล้ววะ
จะเอาอันเยอะอันใหญ่อันเล็กน้อยจะเอากี่ชิ้นอ่ะ เอาอันน้อยได้ โอเคเอาอะไรอ่ะ
เลมอนขายดีเนาะทุกคน
ใส่ใส่นี่ใส่อันนี้
นี่ แม่ค้าบอกว่าใส่ชีสเยอะมาก อืม ทอดบ่ทันบอกได้เลยว่า หมดอีกแล้ว รีบขายก่อนที่ฝนจะมาเนาะ เพราะว่ามื้อนี้หันฝน ฝนใกล้จะมาแล้ว อืม ขายดี ขายดีเป็นที่น้ำที่ท่า มื้อนี้ได้ขายดีกว่าหมู่ <laughs> ไผเห็นกระทวงเนาะว่าทำไมมือลินดาสั่น ลินดาคือว่าปกติอะ เขาคือว่ามือบ่สั่น ที่จริงหั้นถ้าตอนตื่นเต้นนี่บ่สั่นเลย บอกได้เลยว่าขึ้นเวทีนี่ต่อให้คนเป็นพันเป็นหมื่นก็บ่ตื่นเต้น ก็บ่สั่น หยุดสั่นทันที นี่ทอดบ่ทันบอกได้เลยว่ามาเบิ่ง อันนี้คือกำลังทอดอยู่หมดแล้ว จะอยู่ตรงข้ามหน้าวัดเลยเนาะพี่น้องคนใดที่มาเนาะก็อย่าลืมมาอุดหนุนมาแวะมากิน มากินไก่ ไก่ทอด อืม แซ่บหลายเด้อ โรยงาขาวก่อนเนาะ อืม อันนี้คือโรยงาขาวนี่คือบ่เผ็ดเด้อ ถ้าโรยงาดำนี่จะเผ็ด อืม นี่ โรยงาขาวงาดำ ลินดารับบท อ่า ซีดเนาะ ก็เป็นคนขาย คนรับตังค์ มื้อนี้จะมาแบบว่า ซอ เออ ซออีหยัง ซอดอกไม้ว่ะ <laughs> อืม ซีดใส่เยอะๆเนาะ เจ๊งแท้ถ้าจะขายฮอดสามวันน่ะ เลือกได้เลยเด้อ เลือกได้เลยใส่กล่องได้เลยเด้อ ไก่ทอดเกาหลีแซ่บๆ ไก่ทอดเกาหลีแซ่บๆนัวๆเนาะ ถ้าว่าบน ถ้าว่านัวแขนลอยขาลอย แปลว่าแม่นแล้วเนาะมาถูกทาง ถือว่าประสบผลสำเร็จในการกิน <laughs> บ่หยอก บ่ได้นัวเนาะ มัน มันบ่ได้มีแป้งนัว เออ อันนี้บ่ได้มีแป้งนัวเนาะ บ่ได้มีผงชูรส อืม อืม โอเค สี่สิบบาท ขอบคุณเด้อ อ่ะ นี่ส่งซอเก็บตังค์อันนี้ เลือกได้เลย อืม เห็นบ่ ได้ขายดีเดะนี่ เพราะว่าแม่ค้าคนสวย เติมซอสบ่ไม่เผ็ด เกาหลีไม่เผ็ดนิดหนึ่ง
ใส่กล่องได้เลยนะคะ กล่องด้านข้างกระดาษรองข้างหน้ากล่อง
อืม สามารถเติมซอสได้เนาะ ห้าอันห้าสิบ ห้าอันห้าสิบบาท ทอนห้าสิบ อืม คิด คิดไวมาก อ่ะ ขอบคุณเด้อ อืม เลือกได้เลยเด้อ อืม ลูกค้าเยอะมากทุกคนมื้อเนี้ย แต่ว่าลินดาเบิ่งมาเนี่ย ก็คือซอสเกาหลีขายดีกว่าหมู่ ตัวที่ไม่เผ็ดกับตัวเผ็ดน่ะขายดี กะบ่ได้มีหยังหลายนะทุกคนมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน อ่า อันนี้ก็จะเป็นฮ้านเนาะ ฮ้านของไอ้เขอ อาเขย เขยเพิ่นเป็นคนไทย คนบึงกาฬ ลินดาก็โดนๆมาลิ้นมาเที่ยว อืม เพราะว่าคือแนวนี้แล้วบ่ อยู่บ้านหลายก็ยาก ยากแนวนี้แหละ กินซุปผักหลายก็บางทีก็ ก็อยากอิหยังคาวๆแด่ ก็อยากเป็นแบบ อิหยังเกาะ ไทบ้านลินดาเขาเอิ้นว่า อั่น เรามักกินคาวหลาย โอ้ เขาว่าก็เป็นกะด้อย <laughs> ต้องให้ได้กินคาวตลอด เออ อันนี้เราก็กินผักกินหยังหลาย แล้วเราก็จะมากินอันนี้เลยเนาะ กินไก่ทอด บ่ได้มีเดะ ไก่ทอดเกาหลีอันเนี้ย อยู่บ้านลินดาบ่ได้มีทุกคน อืม มีแต่ว่าอยากเท่าใดข้ามา เพราะว่าบ่ได้ไกลเนาะ ตอนนี้ลินดาเห็นสะพานแล้วทุกคน เอ้ย สะพานสิจุกันแล้วอะ แบบว่า อีกบ่โดนเนาะทุกคน น่าจะปีนี้ น่าจะปีนี้น่าจะสำเร็จเนาะ เพราะว่าคนเฮ็ดอะหลายแรงอยู่สะพานแบบไทยลาวเนาะ เออ ของปากซันเนาะ บึงกาฬ อืม ดาก็จะมาแจ้งประมาณนี้แหละเนาะทุกคน สำหรับไผกายไปกายมาเนาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่าลืมมาซื้อไก่ช่วยอาลินดาเด้อ ได้ขายดีๆปังๆ <laughs> และสำหรับคลิปนี้เนาะบ่ได้มีหยังหลายไผที่เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลินดาสาวลาวเด้อสำหรับมื้อนี้ลินดาขอลาไปก่อนขอบใจบ๊ายบาย